สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์ของวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะจะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อัปเดตแรกนะฮะก็คือได้นำ Nightmare Tshira กลับมาในสัปดาห์นี้แล้วนะฮะแล้วก็ได้มีการปรับปรุงเล็กน้อยด้วยนะครับโดยจะมีเพิ่มพื้นที่ภายในเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เพิ่มจำนวน monster เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่ม monster ใหม่เข้ามาก็คือฝูงแมลงหนองบึงนะฮะอันนี้ก็น่าจะสุ่มเกิดภายในพื้นที่นะครับและเมื่อกำจัดสำเร็จนะฮะก็จะได้รับเป็นกล่องรางวัลนะฮะ อัปเดตที่สองนะฮะในสัปดาห์นี้ก็ได้มีการปรับสมดุลสกิลจำนวน สิบเอ็ด อาชีพนะฮะเพื่อนๆสามารถกดข้ามไปดูอาชีพที่ต้องการได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ อาชีพที่หนึ่งนะฮะ Askea มีปรับทั้งหมด ห้า สกิลนะครับ สกิลที่หนึ่งนะฮะมาลูลืมนะฮะสกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มระยะในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ สกิลที่สองนะฮะอลังแอนยุนนะฮะสกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มระยะในการโจมตีเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ สกิลที่สามนะฮะไทฟุนชากีนะฮะสกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มระยะในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ สกิลที่สี่นะฮะนีดาวนะฮะสกิลนี้ก็เป็นสกิลลาบัมนะฮะก็ได้ปรับเพิ่มระยะแล้วก็ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ และสกิลที่ห้านะฮะ Overwhelm นะฮะสกิลนี้ก็เป็นสกิลสืบทอดมาจาก Mystic นะฮะก็ได้ปรับเพิ่ม damage พี วี อี เพิ่มขึ้นนะฮะ และสุดท้ายนะฮะอาชีพ Askea ได้มีการปรับลด damage ต่อบอสโลกลดลงเล็กน้อยนะครับ อาชีพที่สองนะฮะ Mystic มีปรับทั้งหมดสอง skill นะครับ skill ที่หนึ่งนะฮะอารังยุนนะฮะ skill นี้ก็เป็น skill สืบทอดมาจาก Askea นะฮะก็ได้ปรับเพิ่มระยะในการโจมตีแล้วก็เพิ่ม damage PVE เพิ่มขึ้นนะครับ skill ที่สองนะฮะ Knee Hammer นะฮะ skill นี้ก็ได้ปรับ effect skill นะฮะจากอมตะขณะเคลื่อนที่เป็น super armor แทนนะฮะแต่ก็ไม่สามารถใช้ได้ใน arena นะครับ และสุดท้ายนะฮะอาชีพ Mystic ได้มีการปรับลด damage ต่อบอสโลกลดลงเล็กน้อยนะครับ อาชีพที่สามนะฮะ Striker มีปรับทั้งหมดสอง skill นะครับ skill ที่หนึ่งนะฮะอารังพีเดชั่นนะฮะ skill นี้เป็น skill ระบำนะฮะก็ได้ปรับเพิ่มระยะในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ทางทีมงานใช้ไอคอน skill ผิดนะครับ skill ที่สองนะฮะ Crushing Wolf นะฮะ skill นี้ได้ปรับเพิ่ม damage skill PVE เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็เพิ่มระยะในการโจมตีเมื่อเปิดใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ อาชีพที่สี่นะฮะยักษ์มีปรับทั้งหมดหนึ่ง skill นะฮะก็คือ skill Crouching Wolf นะฮะ skill นี้เป็น skill สืบทอดมาจาก Striker นะฮะก็ได้ปรับเพิ่ม damage skill PVE แล้วก็ PVP นะครับแล้วก็เพิ่มระยะในการโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ และสุดท้ายนะฮะอาชีพยักษ์นะฮะได้มีการปรับลด damage ต่อบอสโลกลดลงเล็กน้อยนะครับ อาชีพที่ห้านะฮะ Berserker หรือว่าดาบใหญ่นะฮะมีปรับทั้งหมดหนึ่ง skill นะฮะก็คือ skill Madness Breaker นะฮะที่เป็น skill ระบำนะฮะ skill นี้ก็ได้ปรับเพิ่ม damage skill PVE เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ปรับให้ใช้บ่อยขึ้นระหว่างกดปุ่มต่อสู้อัตโนมัตินะครับ และสุดท้ายนะฮะอาชีพ Berserker นะฮะได้มีการปรับลด damage ต่อบอสโลกลดลงเล็กน้อยด้วยนะครับ อาชีพที่หกนะฮะ Captain มีปรับทั้งหมดสอง skill นะครับ skill ที่หนึ่งนะฮะ Reload skill นี้ก็ได้ปรับเพิ่มความเร็วในการโหลดกระสุนเพิ่มขึ้นนะฮะมีผลทั้งขณะยืนอยู่กับที่แล้วก็ขณะที่กำลังวิ่งนะครับ skill ที่สองนะฮะ Sun Blocking Soul Saw นะฮะ skill นี้เป็น skill ระบำนะฮะก็ได้ปรับให้สามารถเชื่อมโยงกับ skill ต่างๆได้ไวขึ้นนะฮะแล้วก็เพิ่มระยะในการโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ และสุดท้ายนะฮะอาชีพ Captain นะฮะได้มีการปรับลด damage ต่อบอสโลกลดลงเล็กน้อยนะครับ อาชีพที่เจ็ดนะฮะ Lanh Awakening มีปรับทั้งหมดหก skill นะครับ skill ที่หนึ่งนะฮะ Cutting skill นี้ก็ได้ปรับเพิ่มระยะในการโจมตีนะฮะแล้วก็เพิ่มระยะเวลาของ buff ติดตัวเพิ่มขึ้นนะครับ skill ที่สองนะฮะ Jab skill นี้ก็จะเหมือนกันกับ skill ที่แล้วเลยนะฮะก็คือเพิ่มระยะในการโจมตีนะฮะแล้วก็เพิ่มระยะเวลาของ buff ติดตัวเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับ skill Cutting ได้นะครับ skill ที่สามนะฮะ Null skill นี้ก็จะเหมือนกันกับ skill ก่อนหน้านี้เลยนะฮะก็คือเพิ่มระยะในการโจมตีนะฮะแล้วก็เพิ่มระยะเวลาของ buff ติดตัวเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับ skill Cutting ได้นะครับ skill ที่สี่นะฮะ No Return นะฮะ skill นี้ก็ได้ปรับให้สามารถเชื่อมโยงกับ skill กวีมู skill ที่แล้วได้นะครับ สกิลที่ ห้า นะฮะ Scream Check Rate นะฮะ สกิลนี้เป็นสกิลระบำนะฮะ ก็ได้ปรับให้สามารถเชื่อมโยงได้อีก สอง สกิลนะครับ สกิลที่ หก นะฮะ Soul Pick Up นะฮะ สกิลนี้เป็นสกิลระบำนะฮะ ก็ได้ปรับให้สามารถเชื่อมโยงได้อีก สอง สกิลนะครับ และสุดท้ายนะฮะ อาชีพ Run Awake นะฮะ ได้มีการปรับลด damage ต่อบอสโลกลดลงเล็กน้อยนะครับ อาชีพที่ แปด นะฮะ รันสืบทอดมีปรับ หนึ่ง สกิลก็คือสกิล Frenzy ที่สืบทอดมาจาก Run Awake นะฮะ สกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มระยะในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ อาชีพที่ เก้า นะฮะ Shadow มีปรับทั้งหมด สี่ สกิลนะครับ สกิลที่ หนึ่ง นะฮะ Scattering Madness นะฮะ สกิลนี้ก็ได้ปรับให้สามารถเชื่อมโยงกับสกิล Wheel of Fortune ได้ไวขึ้นนะฮะ แล้วก็เพิ่มเชื่อมโยงกับสกิล Karmasin Virtue ด้วยนะครับ สกิลที่ สอง นะฮะ Execution นะฮะ สกิลนี้ก็ได้ปรับให้สามารถเชื่อมโยงกับสกิล Tilt Balance ที่เป็นสกิลระบำได้นะครับ สกิลที่ สาม นะฮะ The Legacy of the Spirit นะฮะ สกิลนี้เป็นสกิลสืบทอดมาจาก Darkness นะฮะ ก็ได้ปรับให้สามารถเชื่อมโยงกับสกิลระบำ Booming Black Rose ได้นะครับ สกิลที่ สี่ นะฮะ Booming Black Road นะฮะ สกิลนี้เป็นสกิลระบำนะฮะ ก็ได้ปรับให้สามารถเชื่อมโยงกับสกิล Black Ashes ได้นะครับ และสุดท้ายนะฮะอาชีพ Shadow นะฮะได้มีการปรับลด damage ต่อบอสโลกลดลงเล็กน้อยนะครับ อาชีพที่ สิบ นะฮะ Sura หรือว่านินจานะฮะมีปรับหนึ่งสกิลก็คือสกิล Flash of Murderous Intent นะฮะสกิลนี้ก็ได้ปรับให้สามารถใช้กับเป้าหมายใกล้ได้นะฮะเมื่อกดปุ่มต่อสู้อัตโนมัตินะครับ อาชีพที่ สิบเอ็ด นะฮะ Gladiator นะฮะมีปรับทั้งหมด สอง สกิลนะครับ สกิลที่หนึ่งนะฮะ Ground Strike นะฮะสกิลนี้ก็ได้ปรับให้เมื่อเปิดใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะฮะแล้วก็ไม่ได้ใช้ปุ่มเคลื่อนที่ในระหว่างใช้สกิลนะฮะก็จะเป็นการกระโดดใกล้ๆแทนนะฮะแล้วก็ระหว่างกดปุ่มต่อสู้อัตโนมัตินะฮะเมื่อเป้าหมายอยู่ในระยะใกล้นะฮะก็จะใช้การกระโดดใกล้ด้วยเช่นกันนะครับ สกิลที่สองนะฮะ Shield Vacuum นะฮะสกิลนี้ก็ได้ปรับให้สามารถเชื่อมโยงอีกสองสกิลนะฮะแล้วก็ปรับปรุงให้ระหว่างกดปุ่มต่อสู้อัตโนมัติก็จะใช้สกิลบ่อยขึ้นนะฮะซึ่งเมื่อใช้สกิลที่กำหนดนะฮะก็จะได้ buff เพิ่ม damage สกิลบ่อยขึ้นด้วยนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมใหม่กันต่อเลยนะฮะ กิจกรรมที่หนึ่งนะฮะ Picnic Treasure Note Hunt นะฮะ กิจกรรมนี้จะให้เพื่อนๆไปยัง map ที่กำหนดนะฮะ เพื่อเก็บไอเทมกิจกรรมแล้วก็นำมาแลกกล่องไอเทมนะฮะ โดยเวลากิจกรรมก็จะมีทุกวันเริ่มเวลา เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะฮะ แล้วก็หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ กิจกรรมที่สองนะฮะ Making a Picnic Lunch นะฮะ กิจกรรมนี้จะมีภารกิจมาให้ทำนะฮะ ก็คือกำจัด monster ให้ครบนะฮะ เพื่อรับวัสดุมาแลกกล่องไอเทมนะครับ กิจกรรมที่สามนะฮะ Daily Stay Connect Event นะฮะ กิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจมาให้ทำนะฮะ ก็คือออนไลน์ในเกมไม่ครบตามที่กำหนดนะฮะ ก็จะสามารถรับไอเทมได้นะครับ กิจกรรมที่สี่นะฮะ July Attendance Sheet นะฮะ กิจกรรมนี้ก็จะมีไอเทมมาแจกฟรีทุกวันนะฮะ แล้วก็จะรีเซ็ตรับไอเทมเวลาสี่ทุ่มนะครับ กิจกรรมที่ห้านะฮะ Leader Suggestion Mission นะฮะ กิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจมาให้ทำนะฮะ ก็คือลงบอสกวาดล้างใช้ตั๋วนั้นซาก แล้วก็ลงดันดวงดาวนะครับ ในส่วนของ Hot Time แล้วก็คูณเซิร์ฟประจำสัปดาห์นี้นะฮะ ก็จะมีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็จะแจกใบ อี พี drop หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มเวลา สิบโมงเช้าและ สี่โมงเย็นนะฮะ โดยจะสามารถรับได้ทางจดหมายนะครับ ส่วนคูณเซิร์ฟก็จะมีในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ โดยจะคูณ อี พี drop หนึ่งร้อย ตลอดทั้งวันเลยนะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะฮะ ถ้ามีการผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดของ patch วันนี้เพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ